เนาะ แต่วัชพืชก็เยอะมากค่ะนี่ค่ะเครื่องมือที่พ่นปุ๋ยนะคะเครื่องมือพ่นปุ๋ยเนาะ ค่ะก็พ่อบ้านคนเดียวนะคะชีวิตของแต่ละคนก็ ต้องเดินต่อค่ะดำเนินต่อไปนะคะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะวัชพืชก็เยอะเหลือเกินค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะพี่นะคะ วันนี้ยังไม่ได้เข้าหา ของ ชาวนานะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะค่ะ เนาะ แต่วัชพืชก็เยอะมากค่ะนี่ค่ะเครื่องมือที่พ่นปุ๋ยนะคะเครื่องมือพ่นปุ๋ยเนาะ ค่ะ ก็พ่อบ้านคนเดียวนะคะก็ยังไม่ถึงนาด้านนี้นะคะ ค่ะด้านนี้ยังไม่มีน้ำเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าวัชพืชเยอะค่ะ แต่ก็พอจะมีต้นข้าวอยู่นะคะ บ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะชีวิตของแต่ละคนก็ ต้องเดินต่อค่ะดำเนินต่อไปนะคะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะวัชพืชก็เยอะเหลือเกินค่ะ ยังไม่ถึงนาด้านนี้นะคะ ค่ะด้านนี้ยังไม่มีน้ำเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆเลยนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก็ก็มัวแต่ มาที่นานะคะสูบน้ำเนาะ นี่ค่ะ ก็ พอจะได้ค่ะ เหนื่อยบ้างค่ะอภัยเพื่อนๆด้วยนะคะค่ะ ค่ะก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ ชีวิต <coughs> แปลงนี้ถ้าได้ผลหรือจะเกี่ยวยังไงเนาะมันสิบสามไร่ค่ะสิบสามไร่เนาะ พี่ก็ <coughs> แปลงนี้ถ้าได้ผลหรือจะเกี่ยวยังไงเนาะมันสิบสามไร่ค่ะสิบสามไร่เนาะ พี่ก็ เนาะ แต่วัชพืชก็เยอะมากค่ะนี่ค่ะเครื่องมือที่พ่นปุ๋ยนะคะเครื่องมือพ่นปุ๋ยเนาะ ค่ะ ก็พ่อบ้านคนเดียวนะคะก็ยังไม่ถึงนาด้านนี้นะคะ ค่ะด้านนี้ยังไม่มีน้ำเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็ใส่เป็นปุ๋ยยูเรียผสมนะคะเพื่อที่จะทำให้ต้นข้าว เจริญเราก็ใส่เป็นปุ๋ยยูเรียผสมนะคะเพื่อที่จะทำให้ต้นข้าว เจริญเราก็ใส่เป็นปุ๋ยยูเรียผสมนะคะเพื่อที่จะทำให้ต้นข้าว เจริญต้องมาช่วยดูแลเรื่อง ค่ะเอากับข้าวเอาข้าวมาส่งค่ะเอาข้าวมาส่งเนาะ ค่ะก็ไม่ได้เข้าหาเพื่อนๆนะคะก็ขอชีวิตของแต่ละคนก็ ต้องเดินต่อค่ะดำเนินต่อไปนะคะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะวัชพืชก็เยอะเหลือเกินค่ะ ชีวิตของแต่ละคนก็ ต้องเดินต่อค่ะดำเนินต่อไปนะคะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะวัชพืชก็เยอะเหลือเกินค่ะ สูบน้ำเข้านาค่ะแล้วก็ พ่อบ้านก็หว่านปุ๋ยค่ะนี่ค่ะ เครื่องมือหว่านปุ๋ยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทุนทุกอย่างค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ ทุนคืนหรือเปล่าค่ะ วัชพืชก็เยอะค่ะวัชพืชก็เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ อยากจะขาย เป็นเมล็ด ขาย สดเลยค่ะเวลาเกี่ยวเนาะเกี่ยวแล้วก็ขายสดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะอยากจะขาย เป็นเมล็ด ขาย สดเลยค่ะเวลาเกี่ยวเนาะเกี่ยวแล้วก็ขายสดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะสูบน้ำเข้านาค่ะแล้วก็ พ่อบ้านก็หว่านปุ๋ยค่ะนี่ค่ะ เครื่องมือหว่านปุ๋ยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทุนทุกอย่างค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ ทุนคืนหรือเปล่าค่ะ วัชพืชก็เยอะค่ะวัชพืชก็เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ ชีวิตของแต่ละคนก็ ต้องเดินต่อค่ะดำเนินต่อไปนะคะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะวัชพืชก็เยอะเหลือเกินค่ะ ชีวิตของแต่ละคนก็ ต้องเดินต่อค่ะดำเนินต่อไปนะคะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะวัชพืชก็เยอะเหลือเกินค่ะ <coughs> แปลงนี้ถ้าได้ผลหรือจะเกี่ยวยังไงเนาะมันสิบสามไร่ค่ะสิบสามไร่เนาะ พี่ก็เติบโตขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วิดีโอนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมวิถีชาวนา สูบน้ำเข้านาค่ะแล้วก็ พ่อบ้านก็หว่านปุ๋ยค่ะนี่ค่ะ เครื่องมือหว่านปุ๋ยค่ะเพื่อนๆจ๋า วัชพืชเยอะค่ะ แต่ก็พอจะมีต้นข้าวอยู่นะคะ ของ ชาวนานะคะค่ะคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะค่ะ ชีวิตของแต่ละคนก็ ต้องเดินต่อค่ะดำเนินต่อไปนะคะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะวัชพืชก็เยอะเหลือเกินค่ะ <coughs> แปลงนี้ถ้าได้ผลหรือจะเกี่ยวยังไงเนาะมันสิบสามไร่ค่ะสิบสามไร่เนาะ พี่ก็ทุกอย่างค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ ทุนคืนหรือเปล่าค่ะ วัชพืชก็เยอะค่ะวัชพืชก็เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ ชีวิตของแต่ละคนก็ ต้องเดินต่อค่ะดำเนินต่อไปนะคะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะวัชพืชก็เยอะเหลือเกินค่ะ ก็ พอจะได้ค่ะ เหนื่อยบ้างค่ะอภัยเพื่อนๆด้วยนะคะค่ะ ค่ะก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะ ชีวิต เหนื่อยเหลือเกินค่ะเหนื่อยค่ะ ลงทุนยังไม่ถึงนาด้านนี้นะคะ ค่ะด้านนี้ยังไม่มีน้ำเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอยากจะขายเอ่อเป็นเมล็ดเอ่อขาย สดเลยค่ะเวลาเกี่ยวเนาะเกี่ยวแล้วก็ขายสดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะเติบโตขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วิดีโอนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมวิถีชาวนา สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะพี่นะคะ วันนี้ยังไม่ได้เข้าหาทุกอย่างค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ ทุนคืนหรือเปล่าค่ะ วัชพืชก็เยอะค่ะวัชพืชก็เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะพี่นะคะ วันนี้ยังไม่ได้เข้าหาค่ะ ดูสิคะ สูบสองวันสามวันแล้วค่ะ น้ำก็ยัง ระบายมาสูบน้ำเข้านาค่ะแล้วก็ พ่อบ้านก็หว่านปุ๋ยค่ะนี่ค่ะ เครื่องมือหว่านปุ๋ยค่ะเพื่อนๆจ๋า อภัยเพื่อนๆด้วยนะคะค่ะ ค่ะก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะ ชีวิต สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะพี่นะคะ วันนี้ยังไม่ได้เข้าหาเพื่อนๆเลยนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก็ก็มัวแต่ มาที่นานะคะสูบน้ำเนาะ นี่ค่ะ ชีวิตของแต่ละคนก็ ต้องเดินต่อค่ะดำเนินต่อไปนะคะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะวัชพืชก็เยอะเหลือเกินค่ะทุนทุกอย่างค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ ทุนคืนหรือเปล่าค่ะ วัชพืชก็เยอะค่ะวัชพืชก็เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ เพื่อนๆเลยนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก็ก็มัวแต่ มาที่นานะคะสูบน้ำเนาะ นี่ค่ะ วัชพืชเยอะค่ะ แต่ก็พอจะมีต้นข้าวอยู่นะคะ ก็ พอจะได้ค่ะ เหนื่อยบ้างค่ะชีวิตของแต่ละคนก็ ต้องเดินต่อค่ะดำเนินต่อไปนะคะเดินต่อไปนะคะ นี่ค่ะวัชพืชก็เยอะเหลือเกินค่ะ <coughs> แปลงนี้ถ้าได้ผลหรือจะเกี่ยวยังไงเนาะมันสิบสามไร่ค่ะสิบสามไร่เนาะ พี่ก็เติบโตขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วิดีโอนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมวิถีชาวนา ยังไม่ถึงนาด้านนี้นะคะ ค่ะด้านนี้ยังไม่มีน้ำเลยค่ะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะต้องมาช่วยดูแลเรื่อง ค่ะเอากับข้าวเอาข้าวมาส่งค่ะเอาข้าวมาส่งเนาะ ค่ะก็ไม่ได้เข้าหาเพื่อนๆนะคะก็ ขอทุกอย่างค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ ทุนคืนหรือเปล่าค่ะ วัชพืชก็เยอะค่ะวัชพืชก็เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ ต้องมาช่วยดูแลเรื่อง ค่ะเอากับข้าวเอาข้าวมาส่งค่ะเอาข้าวมาส่งเนาะ ค่ะก็ไม่ได้เข้าหาเพื่อนๆนะคะก็ขอเราก็ใส่เป็นปุ๋ยยูเรียผสมนะคะเพื่อที่จะทำให้ต้นข้าว เจริญเราก็ใส่เป็นปุ๋ยยูเรียผสมนะคะเพื่อที่จะทำให้ต้นข้าว เจริญอภัยเพื่อนๆด้วยนะคะค่ะ